Hello, good afternoon, students. สวัสดีนักเรียนชั้นม.4 นะครับในช่วงนี้โรงเรียนของเราก็เป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนาะสำหรับในคาบนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับในคาบนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง have to have to นักเรียนน่าจะเคยเห็นคำสองคำนี้เนาะ have กับ to เนาะถ้าเคยเห็นเนี่ยhave ที่เราเรียนมาเนี่ยเราก็จะแปลมันว่ามีใช่ไหมhave กับมักจะแปลว่ามี แต่ในวันนี้ have อยู่กับ to อยู่ด้วยกัน have กับ to อยู่ด้วยกัน เมื่อ have และ to อยู่ด้วยกันเนี่ยความหมายจะไม่ได้แปลว่ามีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า have to เนี่ยหมายถึงอะไร Have to เนี่ยความหมายของมันแปลว่าต้อง แปลว่าต้องหมายถึงต้องทำสิ่งที่ต้องทำ have to เนี่ยจะแปลว่าต้อง ซึ่งจะใช้กับสิ่งที่จำเป็นต้องทำแต่มีข้อแม้แต่อาจไม่ทำก็ได้เพียงแค่จำเป็นต้องทำอาจไม่ทำก็ได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ถึงกับคอขาดบาดตายอะไรทีนี้เราดูตัวอย่างประโยค ตัวอย่างประโยคบอกว่า Students have to wear uniform at school. Student have to wear uniform at school ก็คือนักเรียนเนี่ยจำเป็นต้องสวมชุดยูนิฟอร์มก็คือชุดนักเรียนเมื่ออยู่ในโรงเรียนเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำแต่มันก็มีข้อแม้ว่าอาจไม่ใส่ก็ได้ ถ้านักเรียนมีเหตุผลบางประการอาจเช่น อาจจะแบบเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยรีดเสื้อแล้วเสื้อไหม้อย่างนี้ใส่มาไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็เป็นข้อยกเว้นไปเนาะนี่คือตัวอย่าง have to ซึ่งการใช้ have to เนี่ยเราจะใช้ร่วมกับคำกริยาที่เป็น base form ก็คือกริยา verb ช่องที่1ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเติมใดๆทั้งสิ้นเป็น verb ช่อง 1 มาได้เลย โดยเราจะใช้ have to กับประธานแต่ละตัวโดย have to เนี่ยก็จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ ส่วนเมื่อเราเปลี่ยนประธานของประโยคเป็นเอกพจน์ เอกพจน์คือมีประธานกี่คน 1 คนเนาะถ้าเราใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ เราก็จะเปลี่ยนจาก have เป็น has to เหมือนตัวอย่างประโยคบอกว่า He has to wear a uniform at school ประธานเป็น he เราก็เปลี่ยนจาก have เป็น has เนาะโอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของการนำไปใช้ในประโยคที่เป็นปฏิเสธกับประโยคคำถาม จะแตกต่างจากประโยคบอกเล่าเมื่อสักครู่ที่เราใช้ have to หรือ has to ตามด้วยคำกริยาหรือ verb ช่องที่1เนาะเมื่อเราเปลี่ยนให้เป็นประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธนั้น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนรูปแต่จะต้องเอา verb to do เนี่ยมาใช้ verb to do ก็คือมี do กับ does นั่นเองเข้ามาใช้ในประโยคคำถามแล้วก็ประโยคปฏิเสธเรียนดูตัวอย่างประโยคที่เป็นประโยคปฏิเสธอ๋อจะเป็น students don't have to wear a uniform at school เราใช้ don't have to หรือถ้าเป็นประโยคคำถามก็จะเป็น Do students have to wear uniform at school? Do students have to wear uniform at school? แล้วย้าย do ไปไว้ข้างหน้าเนาะนี่คือในรูปของประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามอ่ะดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็นประโยคปฏิเสธกับคำถามที่ใช้ประธานเป็นเอกพจน์เราก็จะเป็น He doesn't have to wear a uniform at school เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ เราก็จะเปลี่ยนจาก do เป็น does เนาะเช่นเดียวกันในประโยคคำถามเมื่อประธานเป็นเอกพจน์ ประโยคคำถามเราก็จะใช้ does ขึ้นต้นประโยคเป็น Does a student have to wear a uniform at school? แบบนี้นี่คือตัวอย่างประโยคคำถามกับประโยคปฏิเสธ เมื่อมีประโยคคำถามก็จะต้องมีคำตอบคำตอบของเราสามารถตอบเป็นคำตอบสั้นๆ หรือเรียกว่า short answer โดยการตอบเป็นคำตอบสั้นหรือ short answer เนี่ยจะต้องตอบอะไรก่อนเหมือนตัวอย่างเขาถามว่านักเรียนเนี่ยต้องสวมชุดยูนิฟอร์มมาโรงเรียนไหมเพื่อถามว่าไหมเนี่ยคำตอบก็จะมีตอบด้วยได้ 2 แบบก็คือ yes กับ no นั่นเอง เราต้องตอบ yes หรือตอบ no ก่อน เมื่อเราตอบ yes ตัวจากตัวอย่างดูจากตัวอย่างเลย ก็จะเป็น yes he doesn't sorry yes he does กับถ้าเป็นปัดไม่ได้ก็จะเป็น no he doesn't แบบนี้เนาะนี่คือตัวอย่างของรูปประโยคทั้ง 3 แบบทั้งประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธ และก็ประโยคคำถามอ่ะทีนี้เรามาดูตารางสรุปว่าแตกต่างกันอย่างไรอ่ะจากตาราง ในช่องแรกเป็น affirmative ก็คือประโยคบอกเล่าประโยคบอกเล่าเราดูที่ตัวแรกที่เป็นประธานเนาะประธานเป็น I we they หรือประธานที่เป็นพหูพจน์ก็จะใช้กับ have to จากตัวอย่างประโยคบอกว่า I we they ตัวใดตัวหนึ่งนะไม่ได้ให้ใช้ทั้ง 3 ตัวคือเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยและใช้กับ have to ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 คือ cook dinner อันนี้คือประโยคบอกเล่าที่ใช้ have to อ่ะอันที่ 2 ถ้าเป็น has to ก็จะใช้กับ he she หรือ it หรือประธานที่เป็นเอกพจน์ เราก็จะใช้กับ has to แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 ตัวอย่างนี้ก็เช่น He has to eat in the kitchen ต้องไปกินไปรับประทานอยู่ในห้องครัวเนาะอันนี้คือประโยคบอกเล่าช่องต่อมาเป็นประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเนี่ย เหมือนที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเราใช้ verb to do เข้ามาช่วยเนาะดูจากตัวอย่างเลย ถ้าประธานเป็น I we they หรือประธานที่เป็นเอกพจน์ เราก็จะใช้ do do not แต่นี้เราเขียนให้อยู่ในลักษณะของรูปย่อ do not ก็จะกลายเป็น don't ข้อนี้ก็จะเป็น don't have to cook lunch I we หรือ they หรือประธานที่เป็นพหูพจน์ ตามด้วย don't have to แล้วก็กริยาช่องที่1กลายเป็น I don't have to cook lunch แบบนี้เป็นต้น หรือถ้าประธานเป็นเอกพจน์เหมือนอันที่ 2 ประธานเป็นเอกพจน์ ประธานเป็น he เป็น she เป็น it หรือคนคนเดียวเราก็จะใช้เป็น does not have to หรือเราเขียนให้อยู่ในรูปย่อได้เป็น doesn't have to จากตัวอย่างเช่น she doesn't have to eat in the kitchen แบบนี้เป็นต้นส่วนในช่องข้างล่างฝั่งนู้นเป็น interrogative หรือประโยคคำถามก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้ เราใช้ verb to do เข้ามาช่วย แต่เราจะวางตำแหน่ง verb to do ไว้ที่หน้าประโยคสุดอันแรกถ้าประธานเป็น I เป็น we เป็น you เป็น they หรือประธานที่เป็นพหูพจน์ ก็จะกลายเป็น do เช่น สมมุติเราถามคำถาม you เนาะก็จะเป็น do you ตามด้วย have to mop the floor do you have to mop the floor คุณต้องถูพื้นไหมเป็นประโยคคำถามเนาะหรือถ้าประธานเป็นเอกพจน์มีคนเดียวเราก็จะใช้เป็น does ก็จะเป็น does she have to eat in kitchen แบบนี้ส่วนช่องสุดท้ายคือช่องของคำตอบเป็น short answer หรือคำตอบแบบสั้นๆก็คือเหมือนที่ครูบอกเมื่อสักครู่นี้ที่ใช้ต้องมี yes มี no ก่อน แล้วค่อยตามด้วยประธาน เสร็จแล้วประธานเป็นตัวไหน เราก็ใช้ verb to do ให้สอดคล้องกับประธาน เช่นดูอันแรกอันแรกตอบ yes ประธานเป็น I เป็น we เป็น you หรือเป็น they เนี่ยถ้าประธานเป็นพวกนี้หรือประธานที่เป็นพหูพจน์ เราก็จะใช้กับ do แต่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เราก็จะใช้เป็น does ส่วนถ้าเราตอบเป็น no ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ เราก็ใช้เป็น don't ถ้าเราตอบ no แล้วประธานเป็นเอกพจน์ เราก็ใช้เป็น doesn't แบบนี้เนาะนี่คือส่วนของการใช้ have to ที่แปลว่าต้องเดี๋ยวจะให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเสร็จแล้วเดี๋ยวมีลิงก์ของ Google Form ให้เข้าไปตอบในนั้นด้วยเพื่อที่จะได้เช็คชื่อนักเรียนได้จากในGoogle Form เนาะเดี๋ยวเรามาดูคำถามแล้วก็ทำไปพร้อมๆกัน คำถามเขาบอกว่า Complete the sentences by using the correct form of have to or not have to อ่ะคำถามเขาใส่วงเล็บ not ไว้ด้วยก็คือบางข้ออาจจะเป็น not have to บางข้ออาจจะเป็น have to ให้เราเติมให้ถูกต้องแล้วก็ให้เหมาะสมกับประโยคกับประธานของประโยคเนาะ ข้อมูลที่เขาให้มามี 2 อันด้วยกันก็คืออันแรกข้อมูลของ เด็กผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าเบธเบธมีข้อมูลอะไรบ้างเบธมี put away clothes, make bed, water plants นี่คือหน้าที่ของเบธมีเอาเสื้อผ้า ไป put away เอาออกไปอาจจะเอาไปซักหรือเอาไปไว้มี make bed จัดที่นอน แล้วก็มี water plants รดน้ำต้นไม้ นี่คือข้อมูลของเบธส่วนคนที่ 2 คนที่ 2 ก็คือชาลี ชาลีมี dust furniture dust เนี่ยถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าฝุ่น แต่ถ้าเป็นคำกริยาเหมือนในกรณีนี้จะแปลว่าทำอะไรฝุ่น ทำอะไรดี แปลว่าดูดฝุ่นนั่นเอง dust furniture ก็คือดูดฝุ่นจากเฟอร์นิเจอร์ อันที่ 2 คือ water plants ก็คือรดน้ำต้นไม้เหมือนกัน อันที่ 3 คือ take out rubbish rubbish คือขยะ take out rubbish ก็คือเอาขยะไปทิ้ง นี่คือหน้าที่ของชาลีเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลย ข้อ 1 เขาบอกว่า Beth dot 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 dust the furniture. Beth dot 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 dust the furniture เราดูซิ มี Beth แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ แล้วเราย้อนกลับไปดูข้อมูลที่โจทย์ให้มาว่า Beth เนี่ยจะต้องdust furniture ไหม ต้องดูดฝุ่นเฟอร์นิเจอร์ไหมในข้อมูล มีไหม ไม่มีเนาะ ดังนั้นเมื่อไม่มีเนี่ยเราก็จะต้องตอบเป็นประโยคปฏิเสธ ก่อนอื่นเราดูประธานของประโยคประธานคือเบธเบธมีกี่คน เบธมี 1 คน เมื่อเบธมี 1 คน verb to do ที่เราใช้คือเราต้องใช้เป็น does เสร็จแล้ว does เราเขียนในรูปของปฏิเสธ มันจะเป็น does not หรือนักเรียนสามารถเขียนให้เป็นรูปย่อเป็น doesn't และตามด้วย have to ข้อนี้ก็จะสามารถตอบได้ว่า Beth doesn't have to dust the furniture Beth ไม่ต้องดูดฝุ่นเฟอร์นิเจอร์เนาะ ต่อมา number two ข้อ 2 บอกว่าชาลีขึ้นต้นด้วยชาลีมา ชาลี dot dot take out the rubbish ชาลี จุดจุดจุด เอาขยะไปทิ้งเราก็ไปดูที่ข้อมูลของชาลีว่าชาลีเนี่ยต้องเอาขยะไปทิ้งไหมในกล่องที่เขาโจทย์ให้มาต้องเอาไปทิ้งไหม มีไหมมีไหมสามอันนี้มีเนาะชาลีเนี่ยต้อง take out rubbish ดังนั้นข้อนี้จะต้องตอบว่าต้องทำต้องเป็นประโยคบอกเล่าว่าต้องทำทีนี้เราเหมือนเดิมเรามาดูที่ประธานของประโยคประธานข้อนี้คือ ชาลี ชาลีมีกี่คน มี 1 คนเมื่อชาลีมี 1 คน verb to have ที่เราต้องใช้ เราก็ต้องใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ คือต้องใช้เป็น has ข้อนี้เป็น has เป็น Charlie has to take out the rubbish ชาลีต้องเอาขยะไปทิ้งเนาะโอเค ต่อไป number three ข้อ 3 ข้อ 3 ก็ยังเป็นชาลีอยู่บอกว่า Charlie dot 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 make the bed Charlie dot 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 make the bed ชาลีเนี่ยต้องจัดที่นอนไหมจากข้อมูลที่ให้มา ต้องไหมไม่ต้อง ชาลีไม่ต้องจัดที่นอนเนาะดังนั้นข้อนี้ตอบในรูปของประโยคปฏิเสธชาลีมีกี่คนเหมือนเดิมเราดูที่ประธาน ชาลีมี 1 คนชาลีมี 1 คน เมื่อตอบในรูปของประโยคปฏิเสธ ต้องเอา verb to do เข้ามาช่วย verb to do ที่ใช้กับประธานเอกพจน์ก็คือใช้อันไหน ใช้ do หรือใช้ does ใช้ does ข้อนี้ใช้เป็น does does ที่เป็นปฏิเสธก็ต้องเป็น does not หรือเราเขียนในรูปย่อเป็น doesn't ข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า Charlie doesn't have to make the bed Charlie doesn't have to make the bed ชาลีไม่ต้องจัดที่นอนโอเคเนาะได้ข้อ 3 แล้ว ต่อมา number four number four บอกว่า they dot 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 iron the clothes They dot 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 iron the clothes They คือพวกเขาthey นี่เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์มีหลายคนและทั้งสองคนแล้วก็ไปดูข้างหลังซิบอกว่า iron the clothes iron เนี่ยมีหลายความหมาย iron iron ถ้าคำนามแปลว่าเหล็กก็ได้หรือแปลว่าเตารีดก็ได้ ถ้าเป็นคำนาม แต่ถ้าเป็นคำกริยาเหมือนในกรณีนี้เป็นคำกริยา iron จะแปลว่าอะไร เอาเตารีดมาทำอะไร มารีดผ้านั่นเอง iron ในกรณีนี้แปลว่ารีดก็คือพวกเขาเนี่ยรีดผ้าต้องรีดไหมจากข้อมูลที่ให้มาดูทั้งสองคนทั้งเบธทั้งชาลี มีข้อมูลไหนที่บอกให้รีดผ้าไหมไม่มีเนาะไม่มี ดังนั้นข้อนี้จะต้องตอบในรูปของประโยคปฏิเสธที่หมายถึงไม่ต้องทำไม่ต้องทำเสร็จแล้วเหมือนเดิม ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธเราใช้ verb to do เข้ามาช่วยทีนี้นักเรียนก็มาดูที่ประธาน ประธานเป็น they they ใช้กับ verb to do ตัวไหน do หรือ does they มีหลายคนใช้อันไหน ใช้ do เนาะใช้ do ใช้ do แต่เป็น do ในรูปของประโยคปฏิเสธ จะต้องมี do และตามด้วย not เป็น do not หรือเราเขียนในรูปย่อเป็น doesn't อ๋อ sorry เราเขียนในรูปย่อเป็น don't ถ้า do เราเขียนเป็นในรูปย่อเป็น don't เนาะข้อนี้ก็จะเป็น They don't have to iron the clothes. They don't have to iron the clothes ก็คือไม่ต้องรีดผ้านั่นเองต่อมาข้อ 5 จะหมดแล้ว ข้อ 5 ข้อ 5 คือประธานก็คือชาลีชาลี dot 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 put away the clothes ชาลีต้องเอาเสื้อผ้าออกไปไหมต้องเอาเสื้อผ้าออกไปไหมชาลี ดูข้อมูลในช่องของชาลี ไม่มีเนาะไม่มีดังนั้นข้อนี้ก็เป็นคำตอบที่เป็นปฏิเสธเหมือนกันดังนั้นเหมือนเดิม ให้นักเรียนไปดูที่ประธานของประโยค ประธานเป็นชาลีมีหนึ่งคนเมื่อเราตอบในรูปของประโยคปฏิเสธ เราก็ต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วย verb to do ที่ใช้กับประธานเอกพจน์ก็คือใช้อันไหนใช้ do หรือใช้ does ใช้เป็น does does ตามด้วยอะไรที่เป็นปฏิเสธคำไหนที่ทำให้เรารู้ว่าเป็นปฏิเสธ คือคำว่า not เป็น does not หรือ does not เราเขียนให้อยู่ในรูปย่อเป็น doesn't ข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า Charlie doesn't have to put away the clothes นั่นเอง และข้อสุดท้ายของเราประธานเป็น they. They water the plants. They water the plants ข้อนี้เป็น they water. Water เนี่ยนักเรียนน่าจะเคยเห็นคำศัพท์คำนี้มาก่อนนะ water. Water เนี่ยเรามักจะรู้ความหมายที่แปลว่าน้ำใช่ไหมแปลว่าน้ำแต่ความหมายที่แปลว่าน้ำนั้นคือความหมายของคำนาม แต่นี่คือ water ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยา เราแสดงท่าทางของน้ำได้ไหมไม่ได้เนาะแต่ถ้าคำกริยาที่เป็นคำว่า water เนี่ยจะแปลว่ารดน้ำwater the plant ก็คือรดน้ำต้นไม้ ทั้งสองคนนี้ต้องรดน้ำต้นไม้ไหมจากข้อมูลที่ให้มาข้างบน มีไหมทั้งสองคนเลยมีเนาะมีทั้งสองคนเนี่ยต้อง water the plants ดังนั้นเมื่อทั้งสองคนต้องทำประธานเป็นพหูพจน์ทั้งสองคนจะต้องใช้กับอันไหนใช้ have to หรือ has to ข้อนี้ตอบเป็น have to เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์เนาะก็จะได้คำตอบเป็น They have to water the plants. พวกเขาเนี่ยต้องรดน้ำต้นไม้นั่นเอง หมดแล้วมี 6 ข้ออย่าลืมกดเข้าไปทำในลิงก์ Google Form ที่ แนบมาในคลิปนี้เนาะเสร็จแล้วครูจะได้ไปเช็คชื่อผ่าน ในช่องทางนั้น ในช่วงนี้โรงเรียนก็ยังหยุดอยู่เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ก็คือให้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านนะเรียนอยู่ที่บ้านยังเป็นการเรียนการสอนปกติ แล้วก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพสำหรับในคาบนี้ก็มีเพียงเท่านี้ See you again next time. Bye.
คุณป้าคุณป้าไม่ได้โพสต์ไฟล์ข้อสอบลง เออ อ้าวแล้วเด็กมันจะสอบได้ยังไง ทำไมไม่แนบไฟล์ลงไปด้วย
ก็กี้พี่จะเอาไปบอก
เอา
โอ้ตั้ง19 นาที
เธอสู้ฉันไม่ได้หรอก1 ชั่วโมงอะ
เด็กก็ไม่สู้ฟังหรอกนั่นน่ะเยอะเกิน
แก้ไขใหม่ไหมนะครู
ฮะ แก้ไขโพสต์ไงคะ
ฉันสู้เธอไม่ได้เด็กก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน